รอบวันมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โหหลากหลายเรื่องราวนะ
ครับ
จ้ะ
วันนี้เรื่อง คุณนานาก็ต้องติดตามกันต่อไป
ใช
ใช่
นะแต่ว่าที่เราก็เกาะติดก็คือเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องภาคใต้นะคะก็ยังไม่หมดนะ
่ ครับ โอ้โฮ
ช่วงไหนบอกว่าฟื้นฟูแล้วแต่ก็
อีกยาวอีกยาวกว่าจะฟื้นกลับมาได้นะครับมัน
ค่ะ
ใช่เพราะ
หนักจริง
กว่าจะขาดบ้านก็ต้องไปลงทะเบียนก่อน
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวพอพรุ่งนี้
ไง
ฝนจะมาอีกนะอุปสรรคจะมาลงทะเบียนก็เจอฝนแล้วนะคะแต่ว่าจะไม่หนักถึงขั้นแบบเป็นอุทกภัยนะแต่ว่า
อืม ครับ
ค่ะ
หลายคนก็บอกถ้าฝนมาอาจจะอย่างน้อยตอนนี้ประปามันยังมาไม่ค่อยเต็มที่เนี่ย
ค่ะ
อืมๆๆ
เผื่อฝนจะมาช่วยล้างโคลนแล้วค่ะรอบนี้นะ
โอเคก็คิดในแง่ดีไป
เออ
ใช่ใช่
นะแต่ก็ฝากก็เข้าใจเจ้าหน้าที่รัฐก็มีอยู่อย่างจำกัดเนอะแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
นุ้ยไปเห็นอยู่ใน TikTok เรื่องหนึ่งน่าสนใจเป็นความเห็นของพี่น้องประชาชนเองนะบอ
ค่ะ
ครับ
กว่าอ้าวคุณก็แบ่งสิแบ่งวันว่าวันนี้จะมาเขตนี้วันนี้จะมาส่วนนี้
อืมๆๆก็คือแบ่งโซนของหาดใหญ่แล้วก็ให้โซนไหนมาวันไหนถูกไหมอา
ใช่ก็บอกสิแล้วก็
หรือว่าไปเลยก็ได้นะแบ่งทำงานเชิงลุกไงที่ชาวบ้านเขาบอกตอนหาเสียงก็มาได้ใช่ไหมคะเผื่อตอนนี้ประสบภัยน่ะมาถึงชุมชนเขาได้ก็น่าจะ
เหมือนตอนมาเลือกตั้ง
อ
ดี
เนาะก็ลด
อันนี้เสียงสะท้อนนะคะ
าแต่วันนี้ก็แบ่งแล้วนะแต่แบ่งหมวดเป็นแบบนี้
อะไรอย่างนั้นนะนะ แต่ชาวบ้านยังมาไงเข้าใจไหมถ้าเป็นเราอ่ะเราก็ต้องขัดบ้านอ่ะ
นะ ใช่ๆ
ใช่
เพราะอะไร มาต่อแถวตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่ได้ไม่ว่านะ
ครับ
เหนื่อยแล้วอ่ะกลับไปบ้านเรานอนไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ขัดน่ะ
เออ
อืมไม่มีแรงจะขัดอีก
ค่ะ
มันท้อแท้นะ
อืม ครับ
ค่ะ
ฝากด้วยละกันนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เราก็เลยเอาแขกรับเชิญของเรามาเป็นกำลังใจ
ครับ
จ้ะ
ครับ
นะเพราะว่าเชื่อว่าเป็นคู่ขวัญที่หลายๆคนรอคอย
ค่ะ
แล้วก็คือบอกเลยว่าแบบปลื้มปริ่ม ในฐานะที่แบบว่าเป็นคนติดแกรม
เออ
นะชีวิตติดแกรมแกรมมี่โกลด์นะก็คือพี่ต่ายกับพี่ไผ่พงศธร
เออ
ครับ
เขากลับมาคู่กันร้องเพลงคู่กันในรอบ 5 ปี
โอ
เป็นบ้ทเพลงที่ 4 นะคะในอัลบั้มปลายปากกาตราครูบ้านนอกก็คือของครูสลานั่นเองบอกเลยว่ากระแสดีมากเพิ่งออกมาวันพฤหัสตอนนี้ยอดวิวล้านแตกแล้วนะจ๊ะ
อืม
พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวขอโชว์เพลงให้หายคิดถึงกันก่อนเลย
จ้ะ
ครับ
กับเพลงคองเผิ่นพี่ต่ายพี่ไผ่ค่ะ
คนผู้เก่าหัวใจหน่วยเก่า หักอยู่นำเขาเศร้าบ่ได้ดอกไผ ทิ่มป่าบ่หาบ่ซอกขอกอดกำจำแต่คำหัก ตั้งใจว่าเกิดมาศาสตร์หนึ่ง ได้หักไผก็สิหักให้คักคัก ถึงแม่นเพิ่นสิเดินหนีจากบ่ ได้อยู่กับเฮา ของเพิ่ นสิคอยละของเพิ่น ของเพิ่นบ่เซินบ่ลาไหล ถึงฟ้าหลายเศร้า สิเว้าความใหม่ กะสิฮักเพิ่นผู้เดียวคือเก่าของเพิ่นผู้อยู่ว่าเป็นของเพิ่น ของเพิ่นที่แปลว่าบ่แม่นของเฮาแม่นเจ็บสวงใจพังสู่เรา หากเพิ่นสิอยู่กับเฮา จนเศร้าหายใจ พุ่นละดา
ความฮักบ่แม่นเรื่องบังเอิญ สามสิได้เอิ้นเพิ่นว่าแฟน ปลายทางฮักแล้วแต่ฟ้าสุดแต่แทนโอ้ยสาดสิแม่น เพิ่นคงได้เป็นคู่เฮา ของเพิ่นสิคอยละของเพิ่น ของเพิ่นบ่เซินบ่ลาไหล ถึงฟ้าหลายเศร้า สิเว้าความใหม่ กาสิฮักเพิ่นผู้เดียวคือเก่าของเพิ่นฮู้อยู่ว่าเป็นของเพิ่น ของเพิ่นที่แปลว่าบ่แม่นของเฮาแม่นเจ็บบ่เศร้าใจพังบ่เศร้าฮักเพิ่นสิอยู่กับเฮา จนเศร้าหายใจพุ่นละเด้อ
พี่ต่ายพี่ไผ่สวัสดี
โอ้โห
สวัสดี
ค่ะเชิญ
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ะ
เชิญ
โอ้
เชิญค่ะ
ครับ
ยทำเอา FC ฟินกันไปตามๆกันเลย
สมการรอคอย
เนอะ
ใช่ไม่น่าเชื่อว่า 5 ปีนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ก่อนอื่นอาจจะต้องให้พี่ต่ายพี่ไผ่มีการอธิบายคำ
ครับผม
อา
ว่าคองเพิ่นก่อน เพราะว่าเป็นการแบบว่าเล่นคำใช่ไหมคำพ้องเสียง
ค่ะ
ของครูสลาใช่ไหมคะ
ก็
คองเพิ่นจริงๆแบบคองเพิ่น
มันใกล้เคียงครับใช่
คองเพิ่น คองเพิ่น
<chuckles>
แต่หนึ่งเป็นคอควายหนึ่งเป็นคอไข่ใช่ครับ
เวลาร้องอาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเ
ใช่ครับ
ค่ะ
พราะว่ามันสำเนียงมันใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าความหมายคำว่าของเพื่อนเนี่ยหมายถึงว่าของเขาของคนอื่น
ของคนอื่น
อ่า
ไม่ใช่ของเราแต่ว่าคองมันจะเหมือนกับเป็นคำแบบรอคอย
ค่ะ
อืม
แบบ
รอที่แปลว่ารอนานมาก
คู่ครองอะไรแบบนี้ค่ะแบบครองแบบระยะเวลานานมากๆข้ามภพข้าม
อ๋อคือ
คอง
ชาติหรือรอแบบไม่รู้จะจินตนาการว่านานแค่ไหน
โอ้โห ไม่ โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะเจอไหม
โอ
ซึ่ง
ใช่
้
พี่ต่ายเนี่ยรับในส่วนของคำว่าคองเพิ่นเนี่ยคือเหมือนกับรอคอย
ครับ
แต่ว่าพี่ไผ่รับบทใน
ครับ
ในส่วนของเขาว่าของเพื่อนคือของเขา
อ๋อ
เหรอฮะ
ประมาณนั้นไหมเท่าที่หนูดูใน MV อ่ะ
อันนี้เขาแปลอยู่
ใช่ใช่จริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะการรอในมิวสิกวิดีโอเนี่ยพี่ต่ายเขาจะรออีกคนนึง
ใช่
ค่ะ
แล้วผมก็จะรอพี่ต่าย
นี่
โอ้รอ
ใช่ใช่
นี่นะ
เจ็บนะเนี่ยโอ้โหเจ็บ
ต่างคนต่างรอ
ใช่มันก็จะเป็นช่วงอายุที่แบบตั้งแต่เราตอนเด็กตอนวัย
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
รุ่นใช่ไหมครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มาเป็นวัยของเรา
อืม
อืม
ใช่ครับแต่จริงๆในความรู้สึกแรกที่ร้องเพลงเนี้ยผมแค่รู้สึกว่า ผมก็คุยกับพี่ต่ายพี่ผมแค่รู้สึกว่ามันไม่สมหวัง
โอ้
มันเป็นการรอคอยที่เหมือน
ยาวนาน
อาจจะมีทั้งตัวตนไม่มีตัวตน
เออ
ค่ะ
แต่มันไม่สมหวังอะครับฟังแล้วมันรู้สึกแบบทำไมพี่ผมฟังแล้วมันเศร้าจังเลย
แต่ครูสลาบอ
<chuckles>
ใช่
กว่าเอาไปใช้ในงานแต่งงานได้
<laughs>
จริง
ก็เลยตัดสินใจถามครูสลาว่าครูครับจริงๆคำว่าคองเผินในความหมายครูนี่คืออะไร
ค่ะค่ะ
ครูก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงๆคำว่าคองมันแปลว่าคำว่ารอ
อืม
อ๋อค่ะ
นะครับเหมือนแม่กำลังรอลูกอะไรเงี้ยครับ
คอง โอ
แต่มันร้อนานมาก
ได้หลากหลายความหมาย
ค่ะ
ยายเห็นหยัง
อ่ะฮะ
เฮ้ยคล้องลูกอยู่พวกว่าสิมาตอนไหน
อ๋อ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช่
อืม
รอแต่แปลว่ารอนานมากๆใช่
อืม รอนานมากๆยังไงก็ยังคงรออยู่ว่าอย่างนั้น
ยังรออยู่ใช่
ค่ะ
เถอะ
ครับยังมีความหวังอยู่นะใช่ใช่ครับ
ยังมีความหวังอยู่ก็เป็นความหมายที่ดีได้แต่ว่า MV นี้กระแสดี
ใช่ครับ
เอ
มาก
ขอบคุณครับ
พี่ต่ายพี่ไผ่แล้วมีการแบบวาร์ปเป็นแบบอุ้ยพี่ต่ายตอนเด็กแล้วพี่ต่ายตอนโตแล้วพี่ไผ่
อ อา
ครับผม
ตอนเด็กแล้วพี่ไผ่ตอนโตอย่างนี้
ค่ะมันเหมือนกับอัลบั้มนี้คุณครูตั้งใจแบบว่าถ้าคนไหนร้องคนไหนไม่ได้ร้องก็
ค่ะ
มาเป็นส่วนของการถ่ายทอดภาพอย่างน้องแอมมาเล่นเป็นตัวแทนของพี่ต่ายตอน
อืม
ค่ะ
เด็กใช่ไหมคะแล้วก็น้องกั้มก็เป็นตัวแทนของไผ่แล้วก็มีน้องเพชรอีกคนนึงซึ่งเป็น
นี่
ใช่
คนที่เราอะรอ
อื
อือฮึ
แล้วน้องก็มาทำหน้าที่
ม
นี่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 
หมายถึงแบบ ถ่ายทอดภาพ
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กร่วมกับน้ำเสียงที่เราสองคนถ่ายทอดกันไป
ค่ะ
แล้วน้องๆเล่นดีมาก
พี่ๆก็เล่นดีค่ะไม่อย่างนั้นไม่ได้ออกมาแค่5วันแล้วแบบล้าน
<laughs>
ร้านแตก
วิวแตก
อา
แล้ว
หรอกใช่ไหมเราก็เชื่อว่าแฟนๆก็คงแบบรอคอยด้วย
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
ค่ะ คือจริงๆทุกคนรอเหมือนกับก็กลับมาถามครูว่าเอ๊ะละครเราหลังๆเราแยกคู่แล้วแต่ทำไม
ใช่ หลังๆเรา
แยกกันแล้ว
อัลบั้มนี้
ไปตามหมาเด็กไง ใช่ไหม
แล้วก็ลืมแล้ว
แล้วเราก็เข้า
ค่ะ
ลืมเรา
ทิปไงแล้วเราก็เข้าทิปไงพี่ไผ่
เขาลืมแล้วเขาลืมแล้ว
ทำไมถึงจับมาคู่กันอีกครูเหมือนกับว่าก็แบบแฟนๆก็ยังอยากเห็นผลงานร่วม
ลืมแล้วครับ ครับ
ค่ะค่ะ
กัน ครูก็เลยเป็นอัลบั้มนี้แล้วกันจับมาลองคู่กันอีก
พอดีเลย เลิศจังเลยถ้าเกิดใครอยากชม
ครับผม
ซ้ำๆไปชมได้ที่ไหนคะสำหรับเพลงนี้ MV
ก็สามารถไปชมได้ที่
ค่ะ
Grammy Gold Official ได้นะครับ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
นะคะไหนๆพี่มาละก็ต้องมานี่แหละพูดคุยกันสักนิดนึงเพราะหลายๆคนก็ติดตามความ
อืม
ครับผม
เคลื่อนไหวของพี่ทั้งสองนะคะพี่ต่ายก่อนเลยเพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่ใช่ไหมแล้วนุ้ยเห็น
อืม ค่ะ ค่ะเปิดโชว์ใหม่
พี่ไผ่ไปเซอร์ไพรส์ด้วย
โอ้ยเซอร์ไพรส์มาก
คือพี่ต่ายก็คือไม่รู้เซอร์ไพรส์จริงๆ
ไม่ทรา บเลยเพราะว่าต่ายเนี่ยตั้งใจที่จะ run โชว์ของตัวเองแล้วก็จะมีสคริปต์ในหัวนี่คือเพลงใหม่ท่าใหม่อะไรใหม่หมดเลยแล้วก็โฟกัสแค่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกปีในการเปิดโชว์เราก็จะไม่คือรู้สึกเกรงใจพี่น้องศิลปินท่านอื่นๆเราจะไม่มีเรียนเชิญหรืออะไรเราจะไม่มีเลย
ค่ะ นุ้ยขอถามได้ไหมเปิดฤดูกาล
ค่ะ
ใหม่นี่คือหมายความว่ายังไงอะคะพี่ต่าย
เพื่อที่งานจ้างในแต่ละปีอ่ะให้กับพี่ๆเจ้าภาพ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
organize ต่างๆได้เห็นโชว์ใหม่
อ
ค่ะ
ในโชืว์ที่เรา
ม
อ๋อ
เปิดเนี่ยเราก็จะไปทัวร์ทั่วประเทศใน1ปี
ค่ะก็คืออันเนี้ย
อืม
ค่ะ
ทำโชว์มาใหม่นะแม้ว่าเพลงที่หลายๆคนฟังพี่ต่ายอยู่แล้วแต่ว่าจะมาในรูปแบบใหม่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับแบบมาเสิร์ฟให้ดูก่อนว่าเราจะเป็นโชว์นี้นะเ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ชิญจ้างได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า
หรือใครที่จองคิวไว้แล้วก็จะได้โชว์นี้นะ
<chuckles>
ใช่ครับ
ค่ะ
อุ้ยก็ต้องมีพี่ไผ่ป่ะคะ
เออ
พี่ไผ่มาเซอร์ไพรส์
ไม่มีครับไม่มี จริงๆวันนั้นตั้งใจไปมอบดอกไม้ให้พี่ต่าย
<laughs> ไปเซอร์ไพรส์ไปเซอร์ไพรส์
อ๋อ
ใช่จริงๆไม่ได้ตั้งใจไปร้องด้วยซ้ำนะครับ
อ่า
อ้าว
อาจารย์บอยก็เลยบอกว่า
ค่ะอ้าว
งั้นเอางี้ดีกว่า เอาพิเศษเลยจริงๆ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่า
เพลงนี้พี่ต่ายเขาจะร้องแค่ท่อนเดียว
ค่ะ
ในการที่จะโชว์
ใช่ท่อนที่เป็นของต่ายที่ร้องขึ้นมาเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นเลยก็ ไหนๆวันนี้มันพอดีวันที่27อ่ะมันคือเป็นวันที่ปล่อยเพลงนี้พร้อมกันพอดีที่ต่ายเปิดโชว์ก็เดี๋ยวจะได้แนะนำแฟนเพลงว่าให้เขาไปฟังตรงไหน
ค่ะ มีเพลงใหม่
เออ
คือก็เตรียมกันเท่านั้นคือซ้อมกันเท่านั้นเลยแล้วเขาก็
มานะ ค่ะค่ะค่ะ
พอไปถึงอาจารย์บอยก็จะเอาเลยเอาเลยร้องเลยร้องเลย
<chuckles>
โอ้ย
เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงนี้บนเวที
โอ้โห
ที่เป็นเพลงคู่
นี่
อ๋อก็คือเดินขึ้นไปแบบนี้เลย
นี่ดูสิแบบสดๆเลยจริง
หน้าเหวอว่า
แล้วดูนะ
<laughs>
เหวอ
แล้วดู
หน้าเนอะ
จริง
เซอร์ไพรส์
อันนี้ก่อน
ผมก็ยังไม่แต่งครับไป
จริง
เออ
แบบจริงๆผมตั้งใจเอาดอกไม้ไปให้พี่ต่าย
จ้า
ค่ะ
แต่อาจารย์บอยบอกเอาเลยเอาเลย
ร้องเลย
แล้วด้วยความเป็นมืออาชีพไม่ได้
เอาเลยใช่
sound check แต่อย่างใด
ไม่ครับขึ้นเลย
แล้วร้องได้
ถ้าเราดูชุดพี่ไผ่
เลิศปะล่ะ
ชุด
ก็คือแบบเราก็มาแบบเป็นแบบกำลังใจเฉยๆอยู่ข้าง
เออใช่
ใช่อยู่ล่างใช่ครับ
ล่างถูกไหมเออ
เอออุ้ยกำไรเลยอ่ะ
อันนี้นั่งเป็นชุดนั่งไลฟ์สดที่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
เออ
เนี่ยนั่งเอาดอกไม้ไปอยู่หลังเวทีแล้ว
น่ารักอ่ะ
ครับ
กะว่าอาจารย์บอยจะขึ้นช่วงไหนเอาเพลงนี้เพลงนี้
อ๋อเป็นกำลังใจ
อ่า
เสร็จปุ๊บมีน้องเดินมาบอกว่าพี่อาจารย์บอยให้ร้องเลยนะเอาทำไงดีล่ะร้องเลยพี่เอาเลยเปิดไมค์ก็ขึ้นเลย
ไปเลย
ไม่ต้องซ้อมอะไรด้วยนะคะสด
ไปเลย ไม่ได้ซ้อมเลยครับใช่
คือซึ่งพี่เพิ่งมาจากบ้านพี่ด้วยไหมที่ยโสธร
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
กลับมาถึงแค่ น่าจะวันสองวันมั้ง
อ๋อ
ก็ บอกว่าเอองั้นไปมอบดอกไม้ให้พี่ต่าย
ไปเลย
อาจารย์บอยไปถึงอาจารย์บอยก็จับเลยเอาเลยใช่ครับ
ซึ่งโดยปกติถ้าพี่ไผ่แบบว่าหลังช่วงที่พัก
ครับ
ก็จะกลับบ้าน
กลับบ้านใช่ครับกลับบ้าน
อืม
ตลอด ไปทำอะไรคะเห็นบอกไปทำนา
อ๋อจริงๆแล้วอ่ะผมกลับไปเก็บข้าว
ไปเกี่ยวข้าว
ขึ้นเล้า
อืม
เขาภาษาภาคกลางอะไร
นิ่งกันหมดเลย
ช้างบ่
ก็เก็บก็เกี่ยวข้าวนั่น
เกี่ยวแล้วเกี่ยวก่อน
ขึ้นช้างเหรอหรือว่า
แหละ
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยว
เกี่ยว
เกี่ยวแล้วครับ
ไว้แล้ว
แล้ว
ปกติเขาจะใช้รถเกี่ยวใช่ไหมแล้วก็
เกี่ยวแล้ว ค่ะ
ใช่
เก็บใส่กระสอบแล้วก็เอาขึ้น
อ๋อ
ขึ้นยุ้งฉาง
บ้านผมเรียกเล้า
อ๋อ
อ๋อเราก็
แต่
ยุง
คือยุ้งฉาง
ว่า
ยุง
ไหมคะ
ยุงยุง
ยุงข้าวใช่ไหม
ยุง
อ๋อยุ้งนั่นแหละนะ
ยุง
เออครับยุง
เก็บ
แม่น
เผาแล้ว
ข้าวขึ้นยุง
แม่น
ครับใช่
อ๋อ
เออ
แล้วมันก็จะมีอีก
อันนี้นี่
นี่เฮ้ยพี่ไผ่
พี่ไผ่
ถ้าหนูเจอพี่ไผ่ที่ยโสแล้วพี่ไผ่ลูกเนี้ย
โอ้
จำไม่ได้เหรอ
ถ้าหนูไม่ทักพี่อย่าโกรธหนูนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้มันคือรถเกี่ยวข้าวลงไม่ได้ครับ
อ่า
มันจะติดหล่ม
อ๋อ ฮะ
ใช่เขาก็เลยไม่ลงแล้วก็ใช้คนเกี่ยวเสร็จปุ๊บพอเกี่ยวเสร็จปุ๊บอะมาเราต้องฟาดเอง
อ๋อจ้ะ ต้องตาก
โอ้
ฟาดอ๋อ
อ๋อฟาดอ่อนแล้ว
ใช่ครับ
ฟาดเพื่อให้เม็ด
มัน
ตาก
ข้าวออกมา
ใช่ครับแต่ความรู้สึกคือมันเหมือนย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นเด็กอะ
จ้าจ้า
โอ
ค่ะ
สมัยนั้นพ่อก็คือทาลานแล้วก็ฟาดข้าว
้ จ้ะ
ฟาดข้าวสมัยก่อนมันต้องฟาดเป็น อาทิตย์2อาทิตย์ครับกว่าจะเสร็จ
โหเพราะว่าจำนวน
ครับ
ใช่มันเยอะ
เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
ใช่พี่แต่อันนี้เราฟาดแล้วก็รู้สึกว่าฟาดลงทีไรก็รู้สึกว่า ถ้าพ่ออยู่คงดีนะอะไรเงี้ยใช่
โอ้
ใช่มันคิดถึงบ้านนะครับใช่ใช่
<chuckles>
ย
เออ
แต่ก็เป็นครั้งแรกที่มันมีความพิเศษขนาดนี้
ครับ
ใช่เหนื่อยแต่มีความสุข
ค่ะ ที่ พี่ไผ่ไปฟาดเองเลย
ฟาดเองครับฟาดเองใช่
โอ้โ
อืม
ครับครับ
หแล้วตอนนี้เป็นไงคะเก็บเรียบร้อย
ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋
อ่า
ครับก็กะว่าจะขายแหละแม่
อ
อ่ะ
ไม่ให้ขาย
กำลังจะถามว่ามาฝากสักกระสอบไหม
อ้าว ใครจะ รอซื้อข้าวพี่ไผ่พงศธร
จริงๆอ่ะช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวที่ทุกคนอ่ะเก็บเกี่ยวเสร็จปุ๊บมันจะมีข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า
เออ
ครับ
ค่ะ
เนาะ
อ่า
นะครับคนที่ขายส่วนมากจะเป็นข้าวเจ้าแถวบ้านผมจะเป็น
อ่า
ค่ะ
หอมมะลิ
ทานข้าวเหนียวเป็นหลัก
ที่มีความขึ้นชื่อของประเทศเราหอมมะลิยโสธร
อุ้ย
อ่
ใช่ครับราคา
พี่ไผ
า
ก็ค่อนข้างดีแต่ว่าทำนาปีหนึ่งอ่ะเขาก็จะหวังจากการขายข้าว
่
อืม
ค่ะ
จ้ะ
เหมือนสตาร์ทคู่แรกผมอ่ะก็ได้จากการตีข้าวสนุ
อืม โอ
อ๋อ
้
ใช่พี่ข้าวสนุหมายถึงว่าเราฟาดข้าวเสร็จปุ๊บอ่ะ
ย
เราก็ใช้ฟางนะครับแล้วก็ใช้ไม้ทุบทุบทุบเอาข้าวจากตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่
อืม
เอาไปขายแล้วก็ได้สตาร์ทคู่แรกจำได้ว่าน่าจะเป็นแพนสีขาวมั้ง
า
อือ
<chuckles>
ใช่ครับสตาร์ทคู่
หือ
อืมสุดยอด
แรกในชีวิต
ค่ะ
ครับ
ก็มาจากการตีข้าวเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งก็จะมาฝากเราคนละโล
ยังไม่จบเรื่องนี้เหรอ
ยินดีนะครับยินดีนะ
ที่พี่ไผ่เล่ามาทั้งหมดไม่ได้ฟังเลยเหรอ
พี่ ไม่รู้ว่าจิตมันไปจับว่าอยากกินข้าวที่พี่ไผ่
หรือ
ได้
ฟาดอยากกินข้าวที่พี่ไผ่ฟาด
ได้ครับ
เล่ามาตั้งยาว
นึกว่า
ได้
เนี่ย
ข้ามไปแล้ว
ครับได้เลยได้เลย
เขาต้องเก็บเงินไปซื้อของเนาะ หรือมีโอกาสเผื่อไปยโสธรไปเยี่ยมไป
จิตไปจับ
เนาะ
อ่
เยียนกันได้นะคะอากาศ
ใช่ไหมซึ่งตรง
ได้เลยครับ
า
จริงๆยโสธรนี่คือความพิเศษของข้าวก็จะมีความพิเศษอยู่ถูกไหม
หนาวๆเนาะ
ใช่คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีคำขวัญคือ
ฮะพี่ไผ่
ยโสแตงโมหวาน
อ่
อุ้ย
นะครับข้าวหอมมะลิเขาก็จะเด่นหมอนขวานผ้าขวิดอะไรเงี้ย
า
อ
ใช่
อ๋
ืม
ใช่ครับก็จะเป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธร
อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
อืม
ใช่ครับพี่
โอเคแล้ว
ค่ะ
บ้านไทยนาตาย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เราก็ยังเปิดอยู่นะ
นาไทยนาต่ายไม่ได้ทำข้าวค่ะไม่ได้ปลูกข้าวแต่ว่าก็ยังแบบต้อนรับลูกค้ากันได้
นาไทยนาตาย ไม่ทำข้าวแต่ว่า ไปเที่ยวได้
ค่ะ
ปกติช่วงนี้อากาศดีมาก
ใช่ไป
อืมอืม
ที่นครนายกกัน
กันได้เนาะ ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
พี่ต่ายพี่ไผ่แล้วหลายๆคนเห็นว่ามาร้องเพลงคู่กันแล้ว
ครับผม ครับ
แล้วจะได้เห็นละครไหมอย่างเงี้ย
อืม
ละคร
ต่างฝ่าย
โอ้โ
ไหม
แต่เอ้ยแยกย้ายกันไปต้องกลับม
ห
อันนี้เขาเปลี่ยนคู่มาแล้วเขาเปลี่ยนคู่ไป
า
เอ
แล้ว
อุ๊ย
อ
ใช่
น้อยใจแล้วหนึ่ง
พี่ต่ายเขาน้อยใจ
อ่าน้อยใจน้อยใจ
เราต้องบอก
ใช่
เนาะ
ยังไง
น้อยใจที่
<laughs>
เออโอ้ยบ่ต้องน้อยดอก <laughs>
รออยู่ครับรออยู่เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้เล่นคู่กันไหม
นี่ คองเผิ่นเป็นอย่างนี้นี่คองเผิ่นคองเผิ่น
รออยู่
รออยู่
ใช่ใช่คองเผิ่นอยู่นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ผมจะใช้คำนี้ว่าคลองเพลินอยู่
นะคองเผิ่นอยู่
เออ
อยู่ที่พี่
นะ
คลองอยู่ครับ
ต่ายแล้วนะจ๊ะ
รอติดตามรอติดตาม
เนาะฝากด้วยค่ะ
ใช่มันก็ยังมี
ค่ะ
character อื่นๆที่เรายังไม่ได้เข้าคู่กัน
เอ
เห็นไหม
เดี๋ยวก็รอ๊ทางช่องวันค่ะว่าเอ๊ะจะมีโอกาสเป็นไปได้อีกไหม่
นี ตอนนี้คือคนเขียนบทเริ่มเขียนจดปากกาแล้ว
อ่า <chuckles>
เขียนเลย
เนี่ยจากรายการเลยวันนี้
ถูกต้องนะคะ
เขาเปลี่ยนคู่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เราต้องกลับมาเจอกันเพราะว่า เชื่อว่าแฟนๆยัง
คู่ขวัญ
ครับ
คองเผิ่นอยู่อย่าง
ขอบคุณ
เอ้
แน่นอน
นะครับ
ยโอ้โห
แต่ว่าถ้าให้หายคิดถึงไปฟังเพลงนี้กันก่อน
ครับ
ใช
นะคะวันนี้ขอ่บคุณพี่
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ต่ายพี่ไผ่ด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
คุณผู้ชมยังอยู่กับรอบวันนะคะแต่ก่อนจะไปเจอภูเขาไฟนะคะแจ้งข่าวแฟนละครตามหารักที่เธอลืมก่อน
ครับ
วันนี้ละครมาเร็วขึ้นนะ 6 โมงเย็นรอชมได้เลยอุ้ยเรตติ้งกำลังดี7ทุก EP
จ้ะ
อืม
อย่างเลิศนะคะแล้วก็เรื่องราวกำลังเข้มข้นนะวันนี้เจอกัน
ครับ
6 โม นะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ค่ะ เมนูกุ้งที่บอกว่าจะพาทุกคนไปอยู่ต่อหน้าภูเขาไฟเป็นอย่างไรเชิญคุณอาร์มค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับคุณอาม
คุณ
สวัสดีค
ะ
อาร์ม
รับ
นี่คือเรามีภูเขาไฟแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อฮะ
แล้วเรายังไงต่อนะคะเดี๋ยวน้ำราดค่ะพี่
เฮ้ย <laughs>
น้ำราด
เอ
โอเค
ยังไง
อ
โอเค
เอาล่ะเอาล่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วไงฮะ
แทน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 แท
โอ้โหเพลง
นแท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 น
เราสามคนอยู่ไกลไปไหม
แทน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 พี่อาร์มไปพี่อาร์มไป
อุ้ย ภูเขาไฟ ยัง
แทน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 โอ้นี่มีไฟแล้วมีไฟแล้ว
อ๋อต้องให้เวลาเขานิดนึง
มันสว่างก็เลยจะไฟ
แต่มันสว่าง
อ๋อมัน
น้อย
มันจะมองไม่
อ๋อ
ใช่
สว่าง
จริงๆ
เห็น
ครับใช่
มันมีไฟ
จริงๆมันมีไฟลุกอยู่ข้างในอยู่แล้ว
หลีไฟหลีไฟพี่อีกทีหนึ่งพี่อีกทีหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวหลีไฟให้
แทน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 
อ๋อ
เห็นไหมอะ
เดี๋ยวจะจุดด้านหน้าเดี๋ยวจุดด้านหน้าให้
พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้า
เออเราก็ต้องคำนึง
ไม่ได้วันนี้ต้องเห็นไฟไม่เห็นไฟไม่เลิกรายการอะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ่า
เอายังไงล่ะซึ่งแอลกอฮอล์นี้ก็คือคุณอามบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่กินได้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
แล้วก็คืออุปกรณ์การทำเป็นภูเขาไฟนี้คือสั่งทำ
ใช่ครับใช่
แล้วทำไมเราถึงอยากจะทำเป็นแบบ เมนูกุ้งภูเขาไฟอะคะ
ปกติที่ร้านเนี่ยชอบเป็นคนไปทานอาหาร
จ้ะ
ตามร้านอาหารอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอเราได้มีโอกาสเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองเราก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงให้มีจุดเด่นหรือเป็นจุดสนใจหรือเป็น signature ของที่ร้าน
ค่ะ อ๋อ จ้าจ้า
ใช่ครับเราก็เลย
เอ้ย
ทำเป็นกุ้งอบภูเขาไฟขึ้น
อุ้ย
อุ้ย
มา
นี่โอ้โหย้
โอ กุ้งตัวใหญ่มาก
ค่ะ
กุ้ง
<laughs> ก็คือที่ร้านก็คือได้แบบนี้เลยถูก
กุ้งตัวใหญ่มาก
ใช่ครับใช่ครับ
ไหมฮะ
เอ้ยเราชอบตรงแบบแกะมาให้แล้วด้วย
ว้าว
ใช่ครับแกะให้แล้วครับ
ใช่ไหมคะคุณอาม
ใช่
เพราะว่าคุณอาร์มชอบไปกินไงก็เลยรู้ว่าบางทีถ้าเกิดแบบไม่ได้แกะให้มันจะแบบว่า
จ้ะ เออ
อุ๊ย
มา
อุ้ย
กุ้ง
อ้วนอ้วน
โอ้โห
ตัวใหญ่มาก
แล้วเมื่อสักครู่น้ำที่ราดคืออะไรอะคะคุณอาม
เป็นน้ำซอสที่ทางร้านทำเป็นสูตรพิเศษขึ้นมาด้วย
สูตรพิเศษ
เออ
ตัวเองใช่ครับ
กุ้งอ่ะกุ้ง
โอ้โห
ขอบคุณครับ
และ
ตัวเบิ่มมากจ้ะ
กุ้งโอ้โห
เอาล่ะ โอ้โห
ทำไมเรา
ร้อนๆจาก ปล่องภูเขาไฟแล้วมันหอมนะคุณผู้ชมมันมีกลิ่น
ใช่ จริง
เออมันหอมอ่ะ
แบบ
ใช่
กลิ่นควันไฟอ่ะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นแอลกอฮอล์แบบ food grade นะทุกคนไม่ต้องแบบกลัวไปใดๆนะแม้ว่าจะจุดไฟแต่ว่าก็ไม่เป็นอันตรายกับสุขภาพร่างกายเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงออฟเธอเงียบอีกแล้ว
อ้าว ยังใส่ถุงมืออยู่ก่อนเนี่ย
ฉันยังใส่ถุงมืออยู่เลยทำไมเธอกินเร็วขนาดนั้นน่ะ
อืม
โอ้โห
สดมาก
อืมสดมากสดมาก
นี่ทุก
อืม
คนจ๋า นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ
เจ้มจน
อุ้ย
โอ้โหเป็นไงเลย
อ่ะระหว่างที่คุณนุ้ยกำลัง enjoy
จ้ะ
เห็นคุณอาร์มบอกว่ามีเมนูที่ขายเอาสังคมด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นกระเพาะปลาผัดแห้งครับ
ยังไง
จาน
ทำไงฮะ
เอาสังคมยังไง
อา
เบิ้มนี้
ที่ร้านจะใช้กระเพาะปลาเกรดดีเกรดพรีเมียมซื้อจากเยาวราชแล้วก็
คุณอาม ค่ะ
ใส่เนื้อปูม้าก้อนก้อนจัมโบ้
อย่างนี้เลย
ค่ะ
แค่จานนี้200 บาทครับ
หืม
โอ้โห
เฮ้ย
ใช่
จริง
จานใหญ่
ครับใช่
อ่ะ
มาก
คือกำไม่เน้นกำไรครับ
นี่ดูสิโอ้โห
เน้นเอาสังคม
ใช่ครับใช่
นี่
เอาเธอไม่กินกุ้งแล้วเหรอ
เดี๋ยวสิฉันพักก่อนฉันตักให้เธอก่อนไง
เอามาได้แบบนี้เลยใช่ไหมคะคุณอามถ้า
แล้วก็ดันเอาอันนี้มา
ได้
ไปที่ร้าน
ไว้หน้าฉัน
แบบนี้เลยครับได้แบบนี้
200ได้จานขนาดนี้
เฮ้ยไม่ละปูอ่ะ
ปู เป็นก้อน
เป็นเนื้อปูม้าก้อนเลยครับ
ปูเป็นก้อนเลยอ่ะ
จัมโบ้นะก้ามปูจัมโบ้
ใช่ครับใช่
มาโอเค
แล้ววันนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่นำมาเยอะมากไล่มาเลยครับคุณอาม
ครับ เป็นปลากระพงนึ่งมะนาวที่ร้านจะใช้ปลาเป็นแล้วก็ใช้มะนาวแท้
ครับ
อ่ะฮะ
มะนาวสด จะหอมหวาน
ค่ะ
ครับปลากระพงต้มเผือก
ครับ
อันนี้จะเป็นของสูตรที่ร้านเอง
อืม
ใช่ครับจะรสชาติกลมกล่อม
อือหือ
ไล่มาเลยฮะ
อันนี้เป็นยำถั่วพู
โอ้กุ้งตัวใหญ่มาก
ครับยำถั่วพูก็ จานละ200
โอ้โหนี่จานใหญ่หมดต่อมาเลยค่ะ
ครับผม ครับ อันนี้เป็นปูหลน
จ้ะ
ครับเป็นปูหลน จะเป็นสูตรของที่ร้าน
จ้ะ
จะมีรสชาติกลมกล่อม
ค่ะ
ครับ
อ่ะฮะ
ไม่รู้จะตักอะไรก่อนเหรอ
อืม
มันเยอะมันเยอะ
<laughs> ไข่เจียวไข่เจียวอันนี้คืออะไรเอ่ย
ตรงนี้ฮะ
ไข่เจียวคุณหวานปูครับจะเป็นเนื้อปูม้าก้อนจัมโบ้ครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่คะ
แหวกเลย
ราคา 450 บาท
เท่าไหร่
โอ้โหนี่คือ450 บาท
ครับผม ใช่ครับใส่ปูม้าก้อนใหญ่เลยคือตักมาจะ
นี่
แหวกให้ดูความจัม
มีเนื้อปูเลย
นี่
โบ้นะคะ
ใช่ครับ
ดูปูคุณผู้ชม
โอ้โห
อ่ะปลากระพงค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะแม่
อุ้ย
แบบนี้
ตักมาเลย
แล้วปลากระพงดู
นะ
แล้วกัน
สดมากเลยอ่ะ
สดครับที่ร้านใช้ปลาเป็นครับวัตถุดิบทุกอย่างของที่ร้านจะใช้ของสดหมด
จริงเหรอแล้วมีอีก
ค่ะ
ใช่ครับ
เมนูหนึ่งที่แบบแปลกมากปกติเราจะเห็นแบบปลาดุกฟูเนาะ
ค่ะ
แต่คุณอามเอาเป็นอะไรนะ
ทำเป็นปลากระพงฟูครับ
ตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ปลากระพงเอามาทำฟูได้ด้วย
ทำได้ครับทำได้
แล้วก็ต้องกินคู่กับอะไรคะอันนี้
หรอ
เป็นน้ำยำครับน้ำยำของ
น้ำยำเนอะ เราก็โปะน้ำยำไปเลยค่ะ
อุ้ยแล้วมีอีกอันนึง
คน
ระหว่างพี่แจ็คกำลัง
อบ
ราดน้ำยำทางนั้นคืออะไรฮะคุณอาม
จ้า
เป็นกบทอดน้ำปลาครับ
อุ้ย
ที่ร้านจะใช้เป็นกบเป็นตัวใหญ่ๆ
ไอเดียนี้มาจากไหนฮะ
ใช่ครับ ทำสดๆเลย
หรอ
คุณนุ้ยจะไปพิสูจน์กบด้วยตัวเอง
ดูขนาดของน่องของน้อง
ซึ่ง
แม่นุ้ยจ๋า
ออฟชิมด้วยออฟชิมด้วยใช่ไหม
อ้าว
นุ้ยป้อนออฟเลยจ้ะ
โอเคออฟ
ปากกินปูอยู่เหรอ <laughs> เอาเลยเธอเข้ามาเลย
เชื่อไหมออฟไม่เคยกินกบ อ่ะ
ขอยอมแพ้อันนี้
ได้ ฉันกินได้ทุกอย่างแหละเธอ
เหมือนเนื้อไก่เนอะแบบเป็นน่องใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ก็คือเมนูเด็ดเหมือนกันถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เป็นเมนูขายดีของที่ร้านครับ
น้องเขาคงกระโดดอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่า
กล้ามเนื้อเขาแน่นมากเลยอ่ะ
ใช่ครับใช่
อ่ะร้านอยู่ที่ไหนชื่ออะไรครับพี่อาม
ฮะ
ร้านครัวคุณหวานกุ้งอบภูเขาบางใหญ่ครับอยู่บางใหญ่ซิตี้ซอย19ทางไปเทศบาลเสาธงหิน
จ้ะ
ครับผม
ไปกันได้เลย
เปิดทุกวันไหมคะคุณอาม
ครับเปิดทุกวันครับ10โมงถึง4ทุ่ม
อ๋
โอ้
ครับ
อ
โอเค
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณอาร์มด้วยนะค
อร่อยมาก ขอบคุณมากครับ
ครับ
ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ของสดทุก
ะ
ขอบคุณครับ
อัน
หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเคยดูภาพยนตร์เรื่องกาเหว่าที่บางเพลงเนาะ
เคย
มีความเป็นไซไฟเนาะแล้วก็มีเรื่องแบบน่าติดตามใช่ไหมคะแต่ว่าจะดีแค่ไหนถ้ากาเหว่าที่บางเพลงมาเป็นในรูปแบบของ
ใช่
musical
โอ้แล้วมันจะเป็นยังไง
ละคร ใช่ละครเวทีเรานั่งดูกันอย่างนี้เลยซึ่งเป็นฝีไม้ลายมือนะคะของนักศึกษาและก็คณาจารย์ภาควิชาศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยกรุงเทพวันนี้เรามาพูดคุยกับทางผู้จัดการของคณะละครเวทีคณะนี้รวมถึงนักแสดงรับเชิญโอ้
ค่ะ การันตีเสียง
ระดับประเทศ
จ้ะ
ไปยังไงมาไงเขามารวมโปรเจกต์นี้กันได้
เออ
ขอต้อนรับพี่ลูกว่านะคะแล้วก็อาจารย์เอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ก็คือเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพเลยเนาะ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาศิลปะการแสดงด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นผู้จัดการ
ใช่ครับ ศิลปะการแสดง ใช่ครับ คณะละคร
คณะละคร เวทีนี้ด้วย
ถูกต้องครับ
BU Theater
BU Theatre Company ครับ
โอเคคราวนี้อยากรู้เลยอาจารย์เอมว่าเอ๊ะเราทำไมเราถึงคิดขึ้นมาดำริขึ้นมาว่าเฮ้ยเราเอากาเหว่าที่บางเพลงมาเป็น musical ดีกว่า
ครับก็ละครครั้งนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสำนักศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยแล้วก็
ค่ะ
บริษัทซีนาริโอนะครับเมืองไทยรัชดาลัยเนี่ยก็คืออยากให้การสนับสนุนกับผลงานของภาควิชาเพราะปกติภาควิชาทำงานทุกปีฮะ
ค่ะ
นะแต่ละปีก็จะมีผลงานที่แตกต่างกันไปปีนี้ก็เลือกบทละครไทยนะครับเรื่องกาเหว่าที่บางเพลง The Musical เนี่ย มาดัดแปลงนะครับจากนวนิยายนะครับมาทำเป็นละครเวทีครับก็เลย
ค่ะ
คิดว่าจะร่วมสมัยเหมาะกับยุคในปัจจุบันที่คนไทยก็จะดูแล้วก็เข้าใจได้มากเลยฮะ
โอ้โหมีการใส่อะไรสอดแทรกเข้าไปไหมฮะเพิ่มเติม
แน่นอน
เฮ้ย
เอาแบบเรื่องย่อแบบนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ spoil ด้วย
เรื่องย่อก็คือมนุษย์ต่างดาวบุกโลกทุกคนรู้อยู่แล้วเรื่องนี้นะคะมาแพร่พันธุ์โดยการเหมือนฝากให้ผู้หญิงในบางเพลงในคืนวันนั้นน่ะท้องโดยที่อาจจะเป็นผู้หญิงที่ทั้ง
อือฮึ ใช่ อ๋อ
มีสามีไม่มีสามีเป็นแม่ชีเป็นอะไรเงี้ยทุกคน
ค่ะ
อยู่ๆก็ท้อง
ท้องอยู่ๆก็ท้องคราวนี้ keyword ของเรื่องก็คือว่าแล้วสิ่งนี้เกิดขึ้นมันต้องทำอย่างไรต่อแล้วมันมีเหตุการณ์ดำเนินไปอย่างไรจุดจบจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตาม
อือฮึ โอ้แต่นัยยะที่ซ่อนไปกว่านั้นเนี่ยมันมีความขัดแย้งในเรื่องของความเป็นมนุษย์ความศรัทธาความเชื่อใดๆ
ค่ะ
ด้วย
ก็คือคนเราบางครั้งเวลาเขาเรียกว่าตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันหรือสิ่งที่มันเข้ามาโดยที่เอ๊ะมันผิดธรรมชาติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย ค่ะ อืม
เราตอบสนองต่อสิ่งนั้นอย่างไรคนแต่ละคนอาชีพแต่ละอาชีพอะไรแบบนั้นค่ะ
อ่า ค่ะ โอ้โหและ
สนุกแน่นอน
วันนี้พี่ลูกว่ามาทั้งทีอ่ะ เราก็ต้องโชว์
นิดหนึ่งนะ
หน่อย
เดี๋ยวนะ
สักท่อนหนึ่ง
ขอจูนก่อนนะ
สักท่อนหนึ่ง
<laughs>
จะขึ้นทีถูกไหมคะ
ไม่ช้าไปนะคะคุณลูกว่าไม่ช้าไปนะ
ก็เช้าอยู่ค่ะ
ศิลปินทุกคนบอกว่าให้มาร้องเพลงในรายการแล้ววันเช้าบอกบ่นเช้าทุกคนเลย
เออ
นะแต่ พี่ลูกว่าทำได้
สักนิดหนึ่ง
สัก
จ้ะ
นะคะ
นิดสักนิดค่ะเชิญค่ะ
ที่เห็นว่าเคยคุ้นกัน ก็เหมือนว่ายิ่งไกลห่างกัน ต่างโคจรไปคนละทาง ใกล้แต่เหมือนห่าง คล้ายเรานี้ดัง มนุษย์ต่างดาว โดยประมาณ
คือ ขนลุกยังน้อยไปมันลุกตั้งแต่เนี่ย ขึ้นมาอย่างนี้เลยจริงๆฟังสดตรงนี้
เดี๋ยวนะ music director ดูอยู่อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเธอร้องผิดคีย์
โอ้โห
ไม่ผิด ไม่ผิด หนูฟังแล้วเพราะ
ขนลุกอ่ะ
อุ้ยเลิศเลิศเลิศอะ
ความห่มายมันก็จะมีแบบว่าเรื่องราวของพูดถึงความแปลกแยกแตกต่างของมนุษย์ด้วยค่ะรับรองว่ามันก็จะมีอะไรที่ relate กับคนดูแน่นอนค่ะ
อ่ะ อาจารย์เอ็มขาฝากเลยค่ะ เราจะไปรับชมฝีไม้ลายมือของน้องๆที่คณะด้วยถูกไหมคะของมหาวิทยาลัยกรุงเทพแล้วก็พี่ลูกว่าด้วยจองบัตรได้ที่ไหนแล้วก็เริ่มการแสดงวันไหนค่ะ
ใช่ครับ ได้เลยครับ ก็ละครเวทีกาเหว่าที่บางเพลง The New Musical นะครับ เราก็จัดแสดงวันที่ 20-25 ธันวาคมนี้นะครับ ที่รัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ เปิดจองบัตรแล้วนะครับ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ละครมีทั้งหมด 7 รอบด้วยกันนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษามีโปรโมชั่นด้วยนะครับ
อืม
ก็มีส่วนลดนะครับ
ค่ะ
30% ก็ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตแล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นลูกค้าของ True กับ dtac นะครับก็มีส่วนลดเช่นกันนะครับสิทธิพิเศษได้นะครับที่นั่น
ค่ะ โอ้โหแล้วพี่ลูกว่าล่ะคะต้องถามแล้วว่า
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านการซ้อมมาแล้วอะเนอะเป็นยังไงบ้างสำหรับฝีไม้ลายมือของเด็กๆมกรุงเทพ
ค่ะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเด็กๆได้ผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้วก็เด็กๆมีความตั้งใจมากค่ะแต่ว่าทีมงานเบื้องหลังเองก็มีทั้งอาจารย์มีทั้งคนแต่งเพลง musical ระดับเรียกว่าเป็นระดับตัวพ่อของวงการนี้ฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความร่วมมือที่หลากหลายก็อยากจะชวนไปดูกันนะคะที่รัชดาลัยค่ะวันที่
ว้าว
20 ถึง 25 ธันวาคมนี้นะคะ
นะคะสำหรับกาเหว่าที่บางเพลง
ค่ะ
The New Musical ค่ะขอบพระคุณอาจารย์เอ็มและพี่ลูกว่าด้วยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว 20-25 ธันวาคมไปเจอกัน